สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อันดับแรกเรามาดูเรื่องการงาน การงานของคุณเนี่ยถามว่าชาวราศีพิจิกดีไหม ดีค่ะ คุณก็จะมีงานเข้ามาให้คุณได้กระตือรือร้นให้มาทำงานอยู่เรื่อยๆ แต่ส่วนมากมันจะเป็นงานที่เราเคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสมากนะคะ ทำได้แบบสบายๆ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดเยอะนะ แต่ถึงจะบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะ แต่ก็ต้องคิดบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าทำส่งๆไปนะ ในทุกๆอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงาน เอ่อ งานเสริม หรือว่างานฟรีแลนซ์ งานอะไรก็แล้วแต่งานออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่ค่ะ ต้องหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย อันนี้เราเคยทำแล้ว แล้วก็ทำไปอย่างเดิม ระวังคนรุ่นใหม่เขาจะแซงหน้าค่ะ การเงินค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ต้องบอกว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างดีมากๆเลย ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจากข้อเมื่อกี้นี้ หัวข้อเมื่อกี้นี้คือเรื่องการงานของคุณ ถ้าคุณต่อยอดคุณพัฒนาไปได้ การเงินของคุณก็จะดีขึ้น เรื่อยๆตามลำดับค่ะ อย่า อย่าย่ำอยู่กับที่นะคะ ความรักค่ะ ของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ อยากให้เป็นคนที่รักครอบครัวให้มากๆ แล้วก็เป็นคนที่รักษาศีลห้าโดยเฉพาะศีลข้อสามนะคะ อย่าไปผิดศีลค่ะ ให้ระมัดระวังศีลข้อนี้ให้มากที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณระมัดระวังศีลข้อที่สามได้เนี่ย การเงินการงานความรักของคุณจะดีมากๆค่ะ ถ้าคุณผิดศีลข้อสามเมื่อไหร่ ทุกอย่างพังนะคะ ขอเตือนค่ะ สุขภาพของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ สุขภาพของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ถือว่าโอเคค่ะ ดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจากหัวข้อความรักของคุณ คุณอย่าเป็นคนหลายใจ อย่านอกใจ อย่าไปปิ๊งคนอื่น รักษาศีลห้าให้ดีๆค่ะ ถ้าคุณไม่รักษาศีลห้าในข้อสามแล้วเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหาก็ได้ในเรื่องสุขภาพของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถรักษาศีลห้าได้ดี สุขภาพของคุณไม่มีปัญหาค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ก็คือตัวคุณเอง ใจของคุณเอง อย่าใจใหญ่ ทำอะไรดีๆ ดูดีๆ อย่ามัวแต่คิดว่าเงินฉันดี งานฉันดี ฉันจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ โดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือนที่งานสังสรรค์มีค่อนข้างเยอะ อย่าดื่มให้มันเยอะนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะมีปัญหาทั้งเรื่องการงานการเงินค่ะ โชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่มีค่ะ โชคลาภก็ของคุณเนี่ยจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานซะมากกว่า เรื่องการเสี่ยงดวงเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญไว้ดีๆ แล้วจะดีเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณควรที่จะไปเคารพก็คือ องค์ไหนก็ได้ค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการพูดการจา เรื่องคำพูดที่คุณปิ๊งมาองค์ไหนก็ได้พูดแล้วมีอำนาจ พูดแล้วจะเป็นเทพผู้หญิงหรือเทพผู้ชายจะเป็นพระองค์ไหนก็แล้วแต่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคำพูด คำพูดศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปิ๊งองค์ไหนที่คุณเคารพบูชา ก็ไปองค์นั้นเลยค่ะ เราจะให้เรามาเจาะจงคงยาก เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ ไม่ได้เคารพกับสิ่งที่เราบอกออกไป เพราะฉะนั้นองค์ไหนที่คุณคิดว่าเป็นองค์นี้ที่ตรงกับที่เราทำนายที่เราบอกไว้ คือเป็นองค์ที่มีคำพูดดีเป็นผู้ใหญ่ มีอำนาจพูดแล้วสั่งได้ ใครเชื่อฟังนั่นล่ะค่ะ องค์นั้นล่ะค่ะ ขอให้คุณไปขอพรกับท่านได้นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทร อยากได้เบอร์มงคล ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดมอมต้น มีแอสไซน์นำหน้านะคะ M O M T H O N ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ